การขยายตัวของไรแดงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะพอใช้นะครับสำหรับไรแดงมาโคโคป้านะฮะที่ทำการเพาะเลี้ยงด้วยกากน้ำตาลแล้วก็ยีสต์นะฮะ ก็ไข่ไรแดงบางส่วนก็ยังไม่ฟักนะฮะในส่วนนี้นะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาทำการเพาะเลี้ยงไรแดงมาโคนะฮะสืบเรื่องจาก หลายๆท่านสอบถามผมมานะฮะว่าไรแดงมาโคสามารถเพาะเลี้ยงด้วยกากน้ำตาลได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเพาะเลี้ยงให้ดูนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมผมครั้งนี้ครั้งแรกนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วย แล้วสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดนะฮะอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ ครับสำหรับไรมาโคนะฮะเป็นไรที่มีขาย ทั่วไปเป็นประเภทขายเป็นไข่นะฮะเราก็สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada หรือ เพจที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ปลากัดหรือปลากัดต่างๆได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่หาไรแดงสดไม่ได้นะครับเอาละไปติดตามรับชมกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำไข่ไรมาโคนะครับให้ สมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สอบถามผมมาเยอะว่าไข่ไรมาโคสามารถ ฟักได้ด้วย สูตรยีสต์และกากน้ำตาลหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทดลองให้ดูนะครับเริ่มด้วยกระบวนการแรกนะครับกับการฟักไข่เลยนะครับกับการฟักไข่เลย อันนี้เป็นไข่ไรมาโคนะครับ ก็ตามวิธีการฟักโดยทั่วไปนะฮะเขาก็จะใช้ เหลี่ยมหรือโหลนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็เติมน้ำนะครับเป็นน้ำอุ่นนะฮะอันนี้เป็นน้ำอุ่น ครับเป็นน้ำอุ่นนะฮะเขาบอกให้เติมน้ำไปก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ค่อยใส่ไข่ลงไปนะฮะ เสร็จแล้วให้คนนะครับให้คนเบาๆนะฮะให้ไข่ เปียกน้ำนะฮะไข่เพื่อไข่เปียกน้ำไข่ก็จะมี จมน้ำนะฮะ หลังจากคนเสร็จแล้วให้เติมน้ำนะครับเติมน้ำไปนะฮะ เอาละฮะ หลังจากนี้ก็ พักทิ้งไว้นะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไข่ไรจะฟักนะครับโดยปกติก็ จะเริ่มฟักประมาณสัก48ชั่วโมงไปแล้วนะครับไข่ถึงจะมีการฟักตัวนะครับ หลังจากที่ เพาะไข่ไรแดงไปได้นะครับวันนี้เป็นวันที่3นะฮะวันนี้วันที่3แล้วนะครับ ก็ ไรแดงก็เริ่มฟักตัวแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับก็มี ไข่ที่ยังไม่ฟักก็มีนะครับที่ฟักไปแล้วก็มีนะฮะในส่วนของ โหลนี้นะครับผมก็ได้เติมน้ำเขียวไว้นะฮะเพื่อเป็นอาหาร ในการขุนไรแดงนะครับในส่วนโหลนี้ผมไม่ได้เติมไว้นะครับก็เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วยนะฮะว่า ไรแดงเมื่อเติมน้ำเขียวนะฮะก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะฮะมีการขยายที่ดีกว่านะครับปริมาณการขยายของลูกไรจะขึ้นหนาแน่นกว่านะครับ จากการสังเกตด้วยตาเปล่านะครับในส่วนที่เราไม่ได้เติมนะฮะวันนี้วันที่3เราไม่ได้เติมน้ำเขียวไปนะฮะไรแดงก็จะมีการขยายที่น้อยกว่านะครับสำหรับการฟักไข่ในครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะนำนะครับนำ ไรแดงนี้นะครับไรแดงมาโครนี้นะครับไปทำการเพาะ ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปทำเพาะต่อนะครับโดยเพาะด้วยน้ำเขียว1โหลนะฮะเอาไป1โหลเพาะด้วยน้ำเขียวนะครับแล้วก็ เพาะด้วยกากน้ำตาลนะฮะกากน้ำตาลกับยีสต์อีก1โหลนะครับ เอาละครับเราไปทำการเพาะกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมนะครับเตรียมการเพาะไรแดงด้วยยีสต์และกากน้ำตาลนะฮะอันนี้ผมก็ทำการผสม ยีสต์กากน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเพาะ2กระมังเลยนะครับอันนี้นะฮะอันนี้คือการที่ผมผสมไว้แล้วนะครับ ก็วิธีการผสมก็มีอยู่ในช่องนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในหัวข้อเรื่องการเพาะไรแดงน้ำใสด้วยยีสต์และ กากน้ำตาลนะฮะ นี่ผมทำไว้2กระมังนะฮะเดี๋ยว วันนี้จะเพาะทั้ง2กระมังเลยครับ เอาละฮะ แล้วก็ทำการตีนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้15 นาทีนะฮะแล้วก็ทำการปล่อย หลังจากผ่านไปได้15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาปล่อย ไรแดงนะครับพันไรแดงมาโคนะฮะ เดี๋ยวจะปล่อยทั้ง2กระมังเลยนะครับเพื่อเปรียบเทียบดูฮะ ว่าไรแดงมาโคนี่สามารถขยายใน กากน้ำตาลได้หรือเปล่านะฮะ เอาละฮะนี่นะครับทำการปล่อยลงเลยนะครับ นะฮะอย่างละเท่ากันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำการรอนะครับทำการ เพาะแบบนี้สัก3 วันนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าการเพาะไรแดงมาโคด้วยกากน้ำตาลนะฮะผลจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากผ่านไปได้3 วันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ ไรแดงที่เพาะจากไข่ไรแดงมาโคนะฮะโดยการเพาะด้วย กากน้ำตาลกับผงชูรสและก็ยีสต์นะฮะว่าจะได้ผลผลิตขนาดไหนนะฮะ อันนี้นะครับ วันนั้นผมทำไว้2กระมังนะครับให้ดูโดยรวมๆนะฮะ ไข่ไรนะฮะด้านบนยัง มีแบบไม่ฟักอยู่ด้วยนะฮะ นี่ครับไรแดง มีการขยายตัวพอประมาณนะฮะ มีการขยายตัวฮะ พอประมาณนะครับนี่นะครับ นี่คือกระมังแรกนะฮะไรแดงมีการขยายตัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขยายแบบบูมมากนะฮะโดยรอบๆแล้วเท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ ขยายแต่ว่าไม่ได้บูมมากนะครับ นี่คือกระมังแรกเดี๋ยวมาดูกระมังที่2นะครับ วันนั้นทำไว้2กระมังนะครับเพื่อเปรียบเทียบว่าการเพาะเป็นยังไงบ้างนะครับ กระมังที่2ก็เหมือนกันนะฮะ ไข่ไรแดงที่ ยังไม่ได้ฟักก็ยังมีการลอยอยู่เห็นนะครับบนผิวน้ำนะครับ สรุปนะครับการเพาะไรแดงด้วยกากน้ำตาลและยีสต์นะครับ ก็ ใช้ได้นะฮะใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะมีการแตกตัวพอสมควรนะฮะ แต่ทั้งนี้นะครับจะขยายดี กว่าหรือเทียบเท่ากับไรแดงน้ำเขียวนะฮะ เรามีคำตอบให้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปชมนะฮะการเพาะไรแดง มาโคนะฮะมาโคโคป้าด้วยน้ำเขียวนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการเพาะในคลิปหน้านะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ